I am benya สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am benya ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำ Pop up กันค่ะ Pop up ก็จะเป็นการทำกระดาษของเรานะคะ ให้เป็น3มิติ เอาไปใช้กับกระดาษการ์ด หรือว่าสมุดตกแต่งใบงานได้ค่ะ โดยขั้นตอนแรกเราจะระบายหน้าปกกันก่อนนะคะ ก็จะมีการไล่สีลงสีน่ารักน่ารักเนาะ ใช้กระดาษแผ่นเดียวกันนี้นะคะ วาดข้างในเลย แล้วก็จะวาดเป็นฉากพื้นหลังบรรยากาศของเรื่องที่เราจะทำค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะแยกแผ่นกระดาษออกมานะคะ วาดเป็นตัวองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่เราจะเอามาติดค่ะ แล้วก็จะตัดตัวองค์ประกอบของเราด้วยกรรไกรนะคะ หากเพื่อนคนไหนไม่ค่อยถนัด สามารถใช้เป็นคัตเตอร์ หรือว่ามีดคลาย art ได้เลยค่ะ เมื่อทำเสร็จมาทุกอย่างแล้วเราจะมาทำตัว Pop up เด้งๆดึงๆกันค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะเอาตัว Pop up ไปติดภาพเนาะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ภาพอยู่ตำแหน่งไหน หน้าขนาดไหน หลังขนาดไหน ให้วัดระยะก่อนค่ะ ก็คือตัวบวกของเรา สูงเท่าไหร่ก็คือเส้นเท่ากับนะคะ หลังจากนั้นวัดขนาดซ้ำอีกรอบค่ะ ตัวบวกให้ขนาดเท่ากัน ตัวเท่ากับให้ขนาดเท่ากัน แล้วก็เว้นส่วนที่ติดกาวเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราประกอบก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบข้างต้นเลย เอามาติดกับพื้นข้างล่างแล้วก็ข้างหลัง แล้วก็เอาไว้ติดภาพนะคะ เมื่อประกอบพื้นหลังกับ Pop up แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาพับมันก็จะพับนอนเรียบไปกับกระดาษของเรา เวลาตั้งมันก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเอาส่วนประกอบต่างๆที่เราตัดไว้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอามาจัดวางให้เป็นภาพรวมให้สมบูรณ์ค่ะ ถ้ามีส่วนที่เราอยากให้ลอยออกมาจากข้างบน เราก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมอันเล็กๆติดไว้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงาน Pop up นกน้อยของเรา เราสามารถนำไปปรับเป็นรูปแบบอื่นๆได้นะคะ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไร กด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยค่ะ